สาวสวยประภาพร ทางโค้งเนาะจากทางโค้งนี่เนาะ แม่นแม่นมือไพ่บ่เลยนี่ โอ้มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยสีน้ำเงินมาจากไสเนาะ อ้าวเขมราช อ้าว เขมราชอ่าทีมหยังนี่ทีมหยัง
เขมราชหน้าแว้ง
เขมราชหน้าแว้งโอ้ยอยู่
ดอนมดแดง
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 ดอนมดแดงนี่ออกไปทางคุณบ่
บ่ค่ะ
ออกไปทางพี่ ไกลบ่สิได้ไปเล่น
ดอนมดแดงไกลอยู่ค่ะ
บ่อ๋อไกลอยู่เนาะ มาจากไสครับ อยู่อยู่หนองขุหลุนี่บ่ อ๋อที่เจ้าถิ่นบ่นี่ <laughs> อยู่อยู่อยู่
ชิงต้องได้ชิง
อ๋อต้องได้ซิ่งแม่นบ่ใช้ใช้ละทีมครับ
ทีมทีมไปแล้ว
อ๋อทีมไปแล้ว อ๋อไปล่ออะไรแม่นบ่ อ๋อทีมหยังจะซื้อทีม
หมูซี่สู้ตาย
ฮะ
หมูสี่สู้ตาย
หมู่สี่สู่ตาย อ๋อหมู่ที่สี่สู้ตายทีม
หมู่สี่
อ่าชุมชนหมู่สี่ หนองขุหลุนี่เนาะ ครับครับสู้ตายอ่าโชคดีครับโชคดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไปเราก็เดินไปต่อเนาะขอตัวด้วยครับเด้อ เนาะ เอฟ ซี ได้อยู่บรรยากาศ งานแข่งเรือ อำเภอตระการพืชผลเนาะ โอ้ยมาจากไสเนาะ ไกลอยู่แม่นบ่มันไกลมันไกลขึ้นมาฮอด
ไกลอยู่ครับ โลครึ่ง
ฮะ บ่ อ่าจะจะจากทีมไหนนี่
เทพปูคุณครับ
ฮะ
เทพปูคุณครับ
เทพปูขุนมาจากมาจากไส
เทพปูคุณหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดอ๋ออยู่อยู่นี่นี่บ่ โอ้ตาการไกล
ย่างกับเมื่อยอยู่
ย่างก็เมื่อยแม่นบ่ต้องต้องนั่งรถโอ้ยแม่นแล้วกันย่างกันย่าง
ลอยลำครับ
ฮะ
ลอยลำเลย
ลอยลำ
ครับผมว่าลอยบ่ถึงน้ำเลย
บ่ อ่าแข่งช่วงไหน
แข่งสายในมือครับ
สายโอ้รอบต่อไปคุณบ่ โอ้ เสียว
ใจให้นะครับ
เออเป็นกำลังใจให้ทุกทีมเลยล่ะ ผู้ใดผู้ใดบ่แพ้วกับผู้นั้นละ
ว่าจะมาคว้าแชมป์ปีนี้ล่ะ
เออ ทีมปูขุนเนาะ ครับครับครับ
ปีก่อนล่องซิ่งชนะเลย
อ๋อครับครับ ปีก่อนลองชิง
ในที่สอง
อ๋อแต่ปีนี้
ว่าสิ เลยที่สองเอา
เลยเลยที่สองเลยบ่ อย่าเลยถอยหลังเด้อล่ะต้องเลยข้างหน้า <laughs> ครับครับครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อโชคดีโชคดีโชคดี ครับครับ ไป ไปเราก็ไปเรื่อยๆเนาะโอ้เป็นจังไดเนาะเชียร์ทีมไหนเนาะ แฟนทีมไหน ทุกทีมเลยแม่นบ่มันต้องเอาจักทีมตัว เชียร์ ทุกทีมมันก็สิเข้าที่หนึ่งเบิดบ่แม่นน่ะเนาะ
เขาที่หนึ่งกันแน่นะทีมแดงอ่ะ
ฮะ
ไปริ้วๆเลยนะ
ทีมแดงพุ่นบ่ ม่วนม่วนๆครับครับ คนหลายๆครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะถึงโน่นแหละ เส้นสตาร์ทเนาะม่วนบ่ม่วนบ่ ม่วนหลายเนาะ อยู่ใกล้ๆนี่บ่ อ๋อสมพ่อจังมาแต่เช้าเนาะ คนไกลพอได้มาฮอด <laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับ นี่ก็นักท่องเที่ยวมามาจากไสมาจากไส ไกลอยู่ ไกลปานไหน โอ้ไกลอยู่คุรู้พุ่นโอ้ยก็สมพ่อจังมาฮอดแต่เช้าเนาะ เออ <laughs> อ่ามวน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 ครับมวนมวน <laughs> เซอร์ชา Channel ครับ เซอร์ชา Channel ขอไปติดตามหน่อยเด้อ อ่า ทีม มาเชียร์มาเชียร์ทีมใดเชียร์ทีมไหน เชียร์ทีมไหน ฮะ
สีโขงเจียมครับ
อ่าของเกียมอีกแล้วบ่นี่
ครับสีโขงเจียมครับ
โอ้ มียังยังมีอีกบ่ของเกียมนี่คือหลายทีม
มีอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อนั่นก็แม่น
ครับหัวมุมครับ
อ๋อหัวมุมพุ่น
ครับ
แต่ว่าคนละทีมบ่
ครับคนละทีม
อ๋อมาจากคนละบ้านหรือจังได
มาจากคนละบ้าน
อ๋อมาจากคนละบ้านแต่ว่าก็ อำเภอของเจียมเพื่อน
ครับ
อ๋อแต่บ้านนี่โตไผโตมันเลยแม่นบ่
ครับ ซอยๆกัน
อ๋อซอยๆกันเนาะ
ครับ
ครับครับครับโชคดีโชคดีเด้อ
ครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆมาจากโขงเจียมเหมือนกันเนาะโขงเจียมมาเยอะวันนี้ เนาะโอ้มาทางไหนเนาะ มาจากทางไหน ฮะ
อำเภอนาเยียครับ
เออพวกนาเยียอยู่พุ่นกับนาเยียนี่ว่ะ รู้สึกว่าซีเมนต์อยู่บ่มี
พระรามไส้
เพชรเพชรร้านไส้ โอ้
ทางเดียวกัน
ทางเดียวกันแต่ว่าแต่ว่าคนละทีมบ่ แต่ว่าคนละทีมเนาะ โอ้แข่งแล้วบ่ โอ้กำลังไปอันนี้ของเสียเห็นบ่ อ๋อของเสีย <laughs> ครับครับโชคดีโชคดีครับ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  <laughs> แข่งไปแล้วบ้างนี้เนาะหรือเพิ่งจะออกไป บ้านกำเมือง บ้านกำเมืองหมู่หนึ่ง แข่งไปแล้วมั้ง โอ้มาจากไสเนาะครับ มาจากทางไหนเนาะ
มาแต่ข้าเมืองหนองแดงค่ะ
ฮะ
ข้าเมืองค่ะ
ดอนมดแดง
ดอนมดแดง
ดอนมดแดงนี่ออกไปทางคุณบ่
บ่ค่ะ
ออกไปทางพี่ ไกลบ่สิได้ไปเล่น
แดงไก่อยู่ค่ะ
บ่อ๋อไกลอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วเชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหน
เจ้าแม่ทอง
นี่บ่ มาจากดอนมดแดงบ่ โอ้นี่เนาะแข่งไปแล้ว เป็นไงผลออกมา
แล้วชนะแล้ว
ชนะแล้วโอ้โหโชคดีเนาะ โชคดีรอบแรกเนาะ รอบต่อไปก็ต้องลุยอีก ครับครับนี่เนาะทีมจากดอนมดแดง เข้าวินครั้งที่หนึ่งเนาะต้องรอรอลุ้นอีกเนาะขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับครับผมโชคดีโชคดีครับ จากดอนมดแดง นี่ก็ของเจียมเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี่บอกกันนะเมื่อกี้ของเจียม ของเจียมเหมือนกันตรงนี้ ของเจียมมาเยอะเนาะ โทษเด้อครับเด้อ โทษเด้อ มาเชียร์ทีมไหนเนาะ มาเชียร์ทีมไหนนี่ เฮ้ยหลายมาทุกทีมบ่ อ๋อเชียร์ทุกทีมอ๋อ เอาครับเอาจากทีมหนึ่งที่ล่ะไปเชียร์ทุกทีมนี่บ่ไหวแล้วมันสิเข้าที่หนึ่งเบิด ยากเด้ โอ้ นี่ก็ของเจียมแม่นบ่นี่หั่นเห็นเพิ่นบอกมาว่าเป็นของเจียมว่าซั่นบ่ บ่แม่นบ่อีหยังซั่นนี่ มาจากไส อ๋อรถรถบ่แดง อันเดียวกันนี่บ่ อ๋อเข้าที่หนึ่งแล้วสบายใจเลยอีกรอบเนาะ ต้องรออีกรอบ รอจักรอบ อีกรอบหนึ่ง โอ้ แสดงว่าสบายใจอีกรอบ <laughs> ขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายเด้อ อ่าโชคดีโชคดี โชคดี อ่าเซอร์ชาชาแนล มาจากดอนมดแดงทีมงานจากดอนมดแดงนี่ <laughs> อ่า อ้าวมาเชียร์ใครมาเชียร์ใครเหรอ ฮะมาเชียร์นี่เหรอ <laughs> เชียร์ดังๆล่ะเชียร์ดังๆ มาจาก ที่ไหนเนาะสีฟ้า สีน้ำเงินนี่เนาะ สีน้ำเงินมาจากไสเนาะ อ้าวเขมราช อ้าว เขมราชอ่าทีมหยังนี่ทีมหยัง เขมราชนาแวงโอ้ยอยู่ทางทางเดียวกันตัวนี่ อ้าวทางเดียวกัน ครับครับครับโชคดีนะครับเด้อนี่ทางเดียวกันเนาะมาจากเขมราชนาแวง ครับครับขอบคุณครับ อ่า ยูทูบ ครับ ง่วง สาวสวยประภาพร มาจากไสสาวสวยประภาพรนี่ได้ยิน คุ้นๆอยู่วะ มาจากทางไหน สาวสวยประภาพรมาจากทางไหน
อ้าวจอนมึงตายบอกเลยที่จอน
ฮะ ฮะ สาวสวยฮะ ทางโค้งเออได้ยินอยู่เขมราชก็ได้ไปแม่นบ่ ไปบ่ได้แข่งอยู่บ่ล่ะ บ่เออได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ ทางโค้งทางโค้งได้ยินแต่ชื่อบ้านฮะ แซ่บ แม่นอยู่บ่ น้ำมันใจกินตอนมันยังสั่นคือคือบ่ทิม ตอนมันทิมที่ล่ะกินแซ่บน้ำ บ่แซ่บ <laughs> ใส่ใส่ ผู้ใด ไหน นี่บ่ เป็นยังไง แข่งไปยัง
พายแล้วครับ
พายแล้ว เป็นยังไงล่ะ
เขาเขาก้อนเขา
เขาก่อนเขาโอ้โชคดีเนาะ แข่งยังดียังมีรอบอยู่บ่
นี่ครับยังกับสายน้ำครับ
ฮะกลับมาจากท่าคันบัดนี้
ครับจากแดงมาอยู่น้ำเงินครับ
อ๋อสลับ
ครับ
สลับโอ้สับสายน้ำ โอ้อีกอีกเทื่อหนึ่งบ่
ครับ
มื้อนี้เขาสิกัดให้
เหลือสีลำครับ
สีลำโอ้
แปด
สีลำหรือแปด
แปดหรือสี่เข้ามาเถอะ
เหลือสี่ เหลือสี่
เหลือสี่ลำ
แม่นบ่
ไปซิ่งเลย
ได้ยินว่าเหลือสี่หมื่นซิ่งเลยบ่โอ้ได้ยินว่าสั่นละ มามาจากลำมื้อนี้
มาลำเดียวครับ
ลำเดียว อ๋อ ลำเดียว สาวสวยประภาพร ทางโค้งเนาะจากทางโค้งนี่เนาะ แม่นแม่นมือไพ่บ่เลยนี่ โอ้มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย เนาะอ่ะโชคดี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  เออโอเค
เดี๋ยวไปติดตามครับ
เอออย่าลืมเด้อ น้องไม้น้องไม้ น้องไม้เซอร์ชาชาแนล ใส่หมวกนั่นนี่ละ เออ ส่วนมากเราจะไปหารอผู้ละ เออวันนี้ <laughs> ช่วงช่วงช่วงนี้รอผู้เบิดแหละผมมีทางไปอันนี้รอ งานแข่งเรือนี่ ไปว่าแล้วคุณท่องไล่เทือล่ะ <laughs> ฮอดเบิดล่ะ เด้อโชคดีเด้อโชคดีเด้อ ไป กีนี้สาวสวยประภาพรเนาะ อ่า โทษเด้อโทษเด้อเอามาจากไสมาจากไส อ่ะมาจากทางใด
ท่าบัวแบงครับ
ท่าบัวแบงอยู่ทางใดท่าบัวท่าบัวแบง
เซ่บกหมานครับ
คาม
แถวเซ่บก
สี่บก สี่บกอยู่อยู่ใกล้ๆนี่บ่ โอ้ท่าแบงท่าบัวแบงเอ๊ะเด้ เอามาจากทีมไหน
สาวตะเภาทองครับ
สาวตะเภาทองแข่งไปยัง
แข่งไปแล้วครับ
ท่าบัว ท่า ท่ายังเกาะ
ท่าบัวแบง
ท่าบัวแบง ท่าบัวแบง ฮะ ท่าบอแบงโอ้ท่า ท่าบอแบงภาษาไทยเนาะ ท่าบอแบง ทีมยังก็ลืมละ
สาวตะเภาทอง
สาวตะเภาทองแข่งไปแล้ว
ครับผม
เป็นไง
เสมอกันครับ
อ๋อเสมออ๋อที่ประกาศไว้อ๋อยังอีกรอบหนึ่ง เหนื่อยอีกรอบหนึ่งซื่อๆเนาะ โอ้ยเนาะอ้าวโชคดีรอบใหม่อ่า สาวตะเภาทองเนาะ ท่าบอแบง เนาะ เนาะ นี่มาจากไสนอนี่เนาะ สาวตะเภาทองนี่ถ้าโบแบงเนาะนี่สาวตะเภาทองคือกันนี่เนาะ โอ้สาวตะเภาทองมีแต่ทีมทีมพ่ายสิได้ เมื่อกี้นี่เสมอกันบ่ โอ้บาดนี้ก็สิเมื่อยอีกที่สันบาทนี่ โอ้เสียเปรียบคนอื่นเนาะ แม่นบ่ โอเคโอเคครับครับโชคดีโชคดีนะครับเด้อ ครับครับโชคดีโชคดี เมื่อกี้นี้แข่งไปแล้วเสมอ ต้องเหนื่อยอีกรอบเนาะ นี่เนาะจุดสตาร์ทอยู่นี่ ตอนนี้เราก็พา เอฟ ซี เดินมาถึงจุดสตาร์ทแล้วเนาะ แข่งครั้งละสองลำเนาะ เราสัมภาษณ์ไปแล้วก็ลืมไปเนาะไม่ได้จดไว้มาคนเดียวเนาะไม่มีเวลาจด จดไม่ทัน
ปล่อยไปแล้วนะครับประกายแก้วจากเขมราช
ไปแล้วนี่ครับ
รูน้ำน้ำแดงนะครับเพชรรัชตะจาก
ประกายแก้ว
ฐานทัพช้างตะการพืชผลรูน้ำน้ำเงินนะครับออกไปแล้วเป็นคู่ที่สิบ คู่ที่สิบเอ็ดเชิญเข้าลู่การแข่งขันนะครับสาวสีนวลลู่น้ำน้ำแดง
เนาะการจัด การจัดแข่งมันต้องอย่างนี้เนาะ
สาวราพรลู่น้ำน้ำเงินนะครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับเชิญครับ
พอ พอเรือออกไปแล้วก็ต้องลำใหม่ก็ต้องรอเลยเนาะ รอเข้าร่องน้ำเลย จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ วันนี้มีสามสิบสอง สามสิบสองทีมนะ จะคัดให้เหลือ สี่ทีม ที่ ที่ได้ข้อมูลมาเนาะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นการชิง ชนะเลิศ วันนี้เราก็ มาดู ที่สตาร์ทเนาะที่สตาร์ทก่อนเนาะ ผมมองไม่เห็นแล้วอยู่ไกลเนาะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ดู ที่ สตาร์ทก่อนแล้วจะไปดูตรง เส้นชัยเนาะเส้นชัยเนี่ยเนาะ
สาวสีนวลลู่น้ำน้ำแดงนะครับสาวราพรลู่น้ำน้ำเงิน และเตรียมตัวเป็นคู่ที่สิบสองถัดไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปดู ตรงใกล้ๆเนาะ
สาวสวย
เนาะ
กัญญาณัฐ
คนมาเชียร์
ปัญจพลลู่น้ำน้ำแดงพรแม่แก้วลู่น้ำน้ำเงินเป็นคู่ที่สิบสองหลังจากคู่
โทษเด้อครับเด้อโทษโทษโทษ
นี้ออกไปนะครับ
เนาะ จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้เนาะ จะ อ้าวมาเชียร์เรือเหรอ เชียร์เรือเหรอ นี่ <laughs> นี่เนาะ นี่ นี่คือจุดสตาร์ทเนาะอยู่ตรงนี้ ทีมเรือเตรียมไว้เลยเนาะ อ๋อ นี่ จุดสตาร์ทอยู่นี่เนาะ นี่ เนาะ เนาะ อย่างนี้จะได้ไม่เสียเวลาเนาะพอเรือ เรือออกไปสตาร์ทออกไปแล้วก็เตรียม เตรียมไว้เลยเนาะเนี่ยก็ได้รวดเร็วเนาะ ไม่เสียเวลา
ปล่อยไปแล้วครับคู่ที่สิบเอ็ดสาวศรีนวลลู่น้ำน้ำแดงสาววราพรลู่น้ำน้ำเงินนะครับ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว คู่สิบเอ็ด คู่ที่สิบเอ็ดเนาะ คือแข่งยังไม่เท่าไหร่ถึงคู่สิบเอ็ดแล้ว
คู่ที่สิบสองเตรียมเข้าลู่นะครับ
เพราะไม่เสียเวลาเนาะ
สาวสวย
เนี่ยพอ
กัญญาณัฐปัญจพลนะครับ
พอเรือ
ลู่น้ำน้ำแดงพรแม่แก้วลู่น้ำน้ำเงินนะครับ
พอเรือออกไปเนี่ยเขาก็เตรียมไว้แล้วเนาะ
เป็นคู่ที่สิบสอง
นี่เนาะ นักท่องเที่ยวก็นั่งรอแล้ว มาแล้ว สักพักหนึ่งเนาะ เข้าแล้ว เข้าแล้วเนาะ เข้าลงน้ำเรียบร้อย อีกสักพักหนึ่งเนาะ อ่าออกไปแล้วเนาะ
ออกไปแล้วนะครับสาวสวยกัญญาณัฐปัญจพลลู่น้ำน้ำแดงพรแม่แก้วลู่น้ำน้ำเงินนะครับ สาย
แข่งเนาะนะแข่งแข่งเสร็จแล้วมั้งแข่งเสร็จแล้วบ่ แข่งแล้วบ่ แข่งแล้วเป็นไงล่ะ ชนะ จากจากไสคนนี้ ทีมยังคนนี้ ศรีนครินทร์บ่ จากจากจากทางใดศรีนครินทร์ ฮะ บุรีรัมย์เอ้าขึ้นมาไกล <laughs> ไกลเติบเนาะ มามาคุปีบ่ มาคุปีบ่ ปีแรกอ๋อปีแรก ทีมศรีนครินทร์จากบุรีรัมย์เนาะ
ปล่อยไปแล้วนะครับ
อ่าโชคดีโชคดี
คู่ที่สิบสามพรทัพประจักษ์ลู่น้ำน้ำแดงฉลามโขงลู่น้ำน้ำเงิน
โชคดีเนาะ จากบุรีรัมย์ก็มาเนาะ โทษเด้อโทษเด้อแข่งไว้แล้วบ่เรียบร้อยเนาะ โชคดีตัว โอ้โชคดี <laughs> โอ้นี่เนาะทีมแข่งอยู่นี่แข่งเสร็จหรือใกล้จะแข่งก็มานั่งอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้ มาเตรียมอยู่ที่เตรียมพร้อมเลย เตรียมพร้อมอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเรียกยากเนาะ ก็มาเตรียมพร้อมอยู่ใกล้ๆเนาะ เนาะ เนาะ ทีม ทีมใช่คนนี้ ฮะ โอ้จากเขมราช หลายที่เหมือนกันเนาะเขมราชเนาะ อ๋อปากกายแก้วแข่งไปแล้วบ่ ก็เรียบร้อยโชคดีบ่ ดีเติบเนาะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแข่งอีกบ่ อ๋ออ๋อเนาะจากเขมราชเดี๋ยวแข่งอีกทีนึงอ่ะโชคดีโชคดี ครับ มาแข่งก็ มานั่งรออยู่ตรงนี้เนาะแข่งเสร็จก็มานั่งรอตรงนี้จะได้ไม่รอยะไม่รอนานเนาะแข่งนี้มีที่นั่ง อ้าวเฮ้ย เติมพลังแล้วเหรอ ฮะ เติมพลังแล้วเหรอ เฮ้ยยังไม่เที่ยงเลย หิวแล้ว ใส่กำลังไหลบ่เนี่ยกินไหลนี่ ฮะ
คู่ที่สิบสี่นะครับสาวคำไหล
แม่ย่าแม่ยาทอง
ลู่น้ำน้ำแดงนะครับจิรติการนาวาลู่น้ำน้ำเงินนะครับคู่ที่สิบสี่สายดี
แม่ยาทองยัง อ๋อจากไซเลยนี่
เมืองครับในเมือง
ในเมืองอุบล โอ้ไปเขมราชอยู่บ่นี่
กี่บ่ได้ไปครับ
บ่ได้ไปบ่อ๋อพ่อบ่คงทุนบ่คุณได้ยังเกาะแม่เท่าแม่ย่า
ยาทองสี
แม่ย่าทองศรี
เรือยังบ่มาครับเรือยังบ่เรือยังบ่เสร็จอันนี้ไปแข่งสิบสองวัน
อ๋อ อ๋อ
เสือเรือสาม
เรือเรือใหญ่บ่ท่านมีแต่เรือสิบสอง
มีมีแต่เรือสิบเรือสิบสองเรือเก่าครับ
เรือเรือเก่า ได้ยินว่าเรือเก่าเนาะอ๋อจากอำเภอเมือง อุบล อุบลเนาะ โอเคโชคดีเด้อโชคดีโชคดี เนาะ ทีมแข่งอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เนาะ บรรยากาศของการแข่งเรือ บรรยากาศของงานแข่งเรือ แล้วก็จะเดินกลับไปโน่น ไปที่จุด เส้นชัยนะนี่ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมาแล้วเนาะ ฝั่งถนนก็เริ่มเยอะแล้ว บรรยากาศบรรยากาศที่แข่งเสร็จแล้ว เสร็จแล้วบ่ เอ้ยยกยกโป่งนี่ที่นั่งเล่นบ่ <laughs> อ่ามีมีโอกาสแก่โตอยู่แมันบ่โอเคโชคดี ได้ที่สองก็รออีกโอกาส อีกหนึ่งโอกาสเนาะสาวสวยประภาพร อีกรอบหนึ่ง ใช่
ผลปรากฏว่าเพชรสยามลูกน้ำเงินจาก ตะการพืชผลเจ้าภาพนะครับนำหนึ่งนำไปหนึ่งคะแนนในรอบแรกครับ
เพชร
ต่อไปเป็นผู้ที่
เพชรสยามแข่งแล้วบ่แข่งบ่ น้าแวงนี่เป็นไงล่ะ
ที่สอง
ที่สอง แข่งสองเทื่อแล้วบ่เป็นยังไงสองเทื่อนี่ อ๋อถ้าแก่โตอ๋อ ถ้าแก่โตก็โชคดีเลยมานี่เอาที่หนึ่งให้ได้ อย่ายอมอย่ายอม นาแวงเนาะ เขมราชบ้านเฮาและนาแวงอะ
ร่องน้ำแดงครับ